สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้แม่ครูก็ได้พาพวกเรา มาชมบรรยากาศสดๆที่ริมฝั่งโขงอำเภอสังคมนะครับ แก่งม่วงนะครับ แม่ครูก็จะพาพวกเรามาดูสูตรหวยคำนวณรัฐบาลไทย ในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามสูตรหวยคำนวณกับแม่ครูแอ๊วกันเลยนะครับ ไปติดตามแม่ครูกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกจ๋าทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี FC นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะลูกจ๋า วันนี้แม่ครูนะคะ อยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ แม่ครูจะพาลูกจ๋านะคะ วันนี้มาดูสูตรหวยคำนวณของแม่ครูนะคะ สูตรหวยคำนวณของรัฐบาลไทยนะคะ ในวันที่ 1 กันยา พ.ศ. 2564 นะคะ ลูกว่า ตัวไหนนะคะที่จะมานะคะ สูตรหวยคำนวณนี้นะคะ แม่ครูก็ได้ทำมาก็ หลายปีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ถามว่าเข้าไหมก็เข้าแทบทุกงวดนะคะงวดที่แล้วก็เข้านะคะ50งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะคะลูกจ๋าแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกก็เข้าเช่นกันแต่ว่าแม่อาจจะมีภารกิจมากก็เลยไม่ค่อยได้ที่จะลงแบบว่า ลง YouTube ให้ลูกจ๋าได้ดูกันนะคะแต่ว่าในวันนี้พอดีแม่มาที่ริมน้ำโขงนะคะแล้วก็มานั่งดูบรรยากาศเย็นๆนะคะที่นี่ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวจะลองเอาหวยคำนวณให้ลูกจ๋าลองไปเสี่ยงดูนะคะก็แม่ครูก็ขอฝากด้วยนะคะในวันที่31นะคะ31นี้แม่ครูจะยันบนย่าตะเคียนทองนะคะ เป็นแนวทางนะคะลูก เพราะว่าแม่ได้ไปถวายเครื่องบวงสรวงให้แก่ย่าแล้วนะคะแล้วก็จะขอโชคและตัวเลขที่จะออกมา ที่เราจะได้มาก็คือในวันที่31ตอนเช้านะคะเดี๋ยวแม่ครูจะไลฟ์สดแล้วก็จะลงตัวเลขให้ลูกๆจ๋านะคะแต่เรามาดูกันก่อนนะคะว่าวันนี้หวยคำนวณนะคะ วันนี้ กับวันที่31ตอนเช้าจะเข้าหรือไม่จะตรงกันหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าเราไปขอกับย่าตะเคียนแล้วตรงกันกับเลขคำนวณก็ให้ลูกจ๋าเนี่ย เอาไปลองซื้อกันนะคะแม่ครูบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันเป็น แนวทางนะคะแนวทางของหวยรัฐบาลไทยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าหวยคำนวณนี้มีอะไรบ้างมาค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะมาครอบครัวมาใกล้ๆนะคะ หวยรัฐบาลนะคะลูกจ๋าก็จะเป็น นี่นะคะนี่เลยนะคะ
เอาขึ้นมาอีกแม่ครู
ของงวดนี้นะคะ ที่จะมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะสำหรับหวยคำนวณของแม่ครูถามว่าจะไม่ทะแยงนะคะ
นี่ครับ
ลูกจ๋าแต่ว่าจะตรงๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมาอย่างนี้นะคะ นี่คือหวยคำนวณของทุกงวดตัวเลขจะออกในวันที่1นะคะ กันยาพ.ศ. 2564 แล้วตัวไหนคะที่แม่ครูชอบเป็นพิเศษนะคะ แม่ครูชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ลูกจ๋า
กับตัวแม่ครูชอบเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ
นี่นะครับ
ตัวนี้แม่ก็ชอบเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าที่จะมาก็จะอยู่ในนี้นะคะ ถ้าแคปหน้าจอไว้นะคะ เผื่อมันจะตรงกับความฝันของลูกจ๋าหรือว่าวันที่แม่ครูไปเอาหวยตะเคียน นางตะเคียนนะคะ เจ้าย่านะคะ ในวันที่1กันยาในวันที่31ที่จะถึงนี้นะคะ แม่ก็จะลง YouTube อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมาดูกันว่าตัวเลขมันจะตรงกันหรือเปล่านะคะ ลูกก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
นะครับ
เห็นไหมคะ ชัดเจนไหมคะลูก
เดี๋ยวก่อนนะครับแม่ครู นี่ครับสแคปหน้าจอไว้นะครับ
เข้าทุกงวดนะคะ เข้าทุกงวด แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็อย่าลืมออมสิน เพราะว่าหวยคำนวณเนี่ยจะออกออมสิน ถ้าไม่ออกออมสินก็จะออกรัฐบาล จะออกอย่างนี้ตลอดนะคะ จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะลูก
นี่นะครับ ถ้าไม่ออมสินก็รัฐบาลใช่ไหมแม่ครูจะเข้าทุกงวด
ก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เข้าทุกงวดค่ะ ฝากนะคะ แม่ครูขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ครูไว้นะคะ เพราะว่าแม่ครูเนี่ย ก็จะมีแนวทาง หลายหลายอย่างนะคะ แนวทางหวยรัฐบาลบ้าง แล้วก็หวยต่างประเทศบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ครูไว้นะคะ ลูกจ๋าสำหรับวันนี้แม่ครูก็ขออวยพรให้ทุกคนมีโชค แล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกหวย3ตัวตรงกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ